Cab ออโต้ปล่อยมือได้เลยนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้ เนียนจริง ปิดเลย ห้ามต่อแม้แต่บาทเดียว วันนี้เราก็มาซื้อรถกันถึงบ้านลูกค้าอีกแล้ว คันนี้ขอบอกไมล์น้อยมาก แล้วก็สีเดิมบางทุกชิ้นเลยมีแค่ฝากระโปรงนะครับ ที่แกะทำสีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะครับ ภายในได้เป็นสีดำมาด้วย แอร์แบ็กได้มาคู่หนึ่งวิทยุบินเดิมจากโรงงานแบบเป็น สอง ดิสเกียร์ออโต้เบาะ cab สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ยางปี สองพันยี่สิบสาม คัสซีสวยๆ แบบนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันหน่อยดีกว่า ว่าสภาพรถสมรรถนะเป็นยังไงบ้างนะครับ feeling ของเขา เพราะผมไม่ค่อยได้เห็นนะ เป็นกระบะ cab ออโต้ตัวนี้ cab เปิดได้ด้วย ดูเครื่องนิ่งๆ ปล่อยมือได้เลยนะครับ เนียนจริงคันนี้ปิดเลยนะครับ ห้ามต่อแม้แต่บาทเดียว ให้ดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าดูน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเพจเดิมคานเดิมมีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะเห็นไหมเครื่องแห้งๆนะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ประหยัดสุดๆ และขับสบายด้วยแบตเตอรี่ สาม เค ใหม่ๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน